ทิศสองทิศสามทิศสี่ทิศ
บอกว่าหยิบสองครั้งอ่ะ
เออหยิบสองครั้งแหละ
ก็หยิบสองครั้งอ่ะ
เออ
ใช่ไหมก็หยิบสองครั้งก็เป็นอันนี้มาแล้วก็อันนี้
ใช่ ไม่ใช่ให้หยิบได้ทีละอันดิ
เอาเขาก็บอกหยิบสองครั้งเมื่อกี้บอกไม่ได้หยิบทีละอัน
ไม่หยิบได้ ทีละอันทีละอันแต่ได้หยิบไปได้สองครั้ง
ก็แค่แบบว่ามันก็กลับด้านอย่างนี้ไง
ปีนนท์ชัยมาแล้ว
เออ
เอาก็มันจริงเนี่ยก็เมื่อกี้บอก
พี่พี่หยิบครั้งเดียวอ่ะพี่หยิบครั้งเดียวไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย
ไม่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 
มันไม่ใช่แค่หยิบสองครั้ง
ไม่ได้
เออ
เออ
บอกให้หยิบสองครั้งเนาะ เราจะหยิบสองครั้งอ่ะเราก็กลับไงอันนี้หยิบครั้งที่หนึ่งก็กลับมานี้ใช่ไหมเออนี่คือครั้งที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็คือครั้งที่สอง
เออ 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 เออสองเออ
มันได้ยังไงล่ะอย่างนั้นน่ะ
เอาก็หยิบสองครั้ง อย่างนี้
จะได้ไหมเนี่ย
หยิบสองครั้งแต่ว่าอยู่จะอยู่แบบเมื่อกี้
หยิบสอง
เลย
เฉลยเถอะ
พี่เปิดแล้วนะพี่เปิดแล้ว
อ่ะงงอยู่ดีนั่นแหละหยิบสองครั้งอ่ะ
แต่อยู่ลักษณะแบบเมื่อกี้ ถูกแล้ว
อ่า
แต่หยิบสองครั้งไม่ใช่บีบแบบโจ้
เอา
แต่หยิบหลอดหลอดอย่างละอันอะ สองหลอดสองครั้ง
หยิบหลอดสองอันสองอันละครั้ง
อ่า จะเป็นมาเลย
เมื่อกี้นี้อันนี้หยิบตรงนี้ใช่ไหม
เออ
สองครั้งนะ
อันนี้กี้หยิบตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมื่อกี้นี้
มันก็หยิบสองครั้งไม่ได้หรอ
ยังออก
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
สองครั้งไม่ได้บอกว่าให้มือเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เห็นไหม
ใจแม่บอกไว้แล้วสีถนนชัยมาเอง
ใช่ไหมล่ะของแท้
ศรีถนนชัยมาเอง
เจ้าของแท้ด้วยเออ
เอ๊ะเมื่อกี้นี่คิดออกแวบเดียวนะ
ไม่ได้ เอาเอาเอา
อ่า
มา
อืมเดี๋ยวนะ
เอาติ
เลย
แต่บอกแล้วแหละ
อย่าได้แล้ว
เป็นรูปแบบเมื่อกี้ ถูกแต่ว่าให้หยิบสองหลอดหลอดละอันสองครั้งอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้นึกออกแวบก็มาเลยนะแต่จำไม่ได้แล้ว
โจ้หยิบเมื่อกี้นึกออกเลยว่าเออมันลักษณะคล้ายอย่างเงี้ย
อะไร นึกออกเออ แต่นี่นึกนึกนึกด้วยออกค่ะ
ทีแรกผมก็เอ๊ะจะจับยังไง
จับยังไงให้มันออกนะ
อันเดียว อยู่ในกฎ
ไม่ได้
ก็กำหนดไม่ชัดเจนตกลงจะมือเดียวสองมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
จะ
ไม่ใช่
จะสองมือก็ได้แต่หยิบครั้งเดียวหยิบอันละหลอดอ่ะครั้งละหลอดแต่สองหลอด
ใช่ใช่
ครั้งละหลอด
น่าจะครั้งละหลอด
ครั้งห้ามครั้งละสองหลอด
ครั้งละอัน
ครั้งละอัน
อ๋อห้ามสอง
จะใช้สองมือหยิบก็ก็เอาหลอดเดียวมาอยู่ดี
เอาหรอ
อ่าแต่อันละครั้งละหลอดอ่ะ แต่หยิบสองครั้ง
อย่างนี้ก็ไม่ได้
เอาเถอะยอมเถอะ
อ่ะยอมเถอะยอมเถอะ
อ่ะยอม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 
เดี๋ยวดูสิ
ยอมนะ อ่านะแม่
เออ
ดูเด้อ
ปรากฏว่า
วันนั้นแม่ก็ดูอยู่
ปรากฏว่าลุงอ่านก็ลืม
ก็อยู่นะ
แม่นึกออกแล้วแหละ
ยังนึกไม่ออกเลยนะนี่
นะ
อืม
เอา
สองครั้งนะ
เออ
อ่ะ
ชึบ
อืม
อ๋อไหม
ไม่อ๋อ
นะไม่อ๋อก็บอกให้เฉลยไงอ๋ออ๋ออันนี้อ๋อได้ละแล้วก็เอา
อ๋อละ
หยิบน้องยัง
อ่า
อ้าว ก็พี่อ่านบอกว่าเขาเป็นแบบอันนี้ก็ใช่ไงนี่สองแล้วพี่พี่อ่านบอกว่าเนี่ยแบบนี้แหละอย่างเงี้ยเราก็งงอ่ะ
สองครั้งอ่ะ ไม่มันเป็นแก้วไง นี่จะย้ายไปฝั่งนู้นก็ได้
แบบนี้หมายถึงแบบนี้หมายถึง
เอง
เป็นแก้วให้
รูปแก้วอย่างนี้
อ่า
ให้เป็น
เอ
อ่า
อ่
อ
นี้
า
เอาเอาใหม่ดิ
อันนี้
อืม
อันนี้มาอันนี้มันจะอยู่ของมันเหมือนเดิมใช่
เนี่ยเออ
ใช่
ไหม
วันนี้ดูดูใช่ดู
แบ่งครึ่งเหมือนเดิมนะ
นี่อ่
นึกเลยแล้ว
นี่
า
เออ
จะไปฝั่งโน้นก็ได้ อ่าสมมติว่าอยู่อย่างนี้นะ
อ่าแล้วไปแบบนี้อันนี้ก็เลื่อนมาเลื่อนไปตรงนี้ให้ให้มัน
อ่า จะไปฝั่งโน้นก็ได้ให้มันอยู่ตรงเนี้ย
อ่าให้เลื่อนมันอยู่ตรงนี้
นี่ เราจะย้ายแต่แค่ตรงกลางเนี่ยไปไหนก็ได้อ่า
อ่าแล้วตรงกลางอ่าอ่าย้ายแต่ว่าให้อันนี้มันไปอยู่ครึ่งหนึ่งของอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นแก้วใหม่นี่ก็ออกอ๋อ
ก็บอกว่ามันอยู่มันอยู่นอกอย่างนี้แหละ
อ่า
งงอยู่พักผมหลายรอบกว่าโจ้อีก
เออ เออเห็นไหม
เออ
ได้แล้วสำเร็จเก่งแล้ว
เนี่ย